อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรคะวันนี้
ปลาเป็นปลาตาย
อ่าใครจะเป็นก่อนคะ
ยูมิน
อ่ายูมินนะคะอ่านาโน่มัดให้ยูมินค่ะยูมินให้นาโน่มัดให้ค่ะ มัดให้แน่นๆเลยนะ จะได้มองไม่เห็นนะคะ
ทุกคน ปรับปรับปรับ ลาลโน เจ็บผม
อ้าวนาโน่มัดน้องเจ็บผมอ่ะมัดเลยค่ะมัดได้ไหมคะ นว่ารออยู่อ่ะดึงเลยโอเค
ปลาเป็น
อ่ะ อ่ะนวาหมุนเลยค่ะ
ปลาเป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะปลา หัวเราะ
นวา หาเจอไหม หาเจอไหมห้ามแอบดูนะ ห้ามแอบดูนะ
แม่คะยูไม่ไปผิด
อ้าวแอบดู
แม่ยูไม่ไปผิดอ่ะ
ไม่ผิดเหรอคะเอาเอาขึ้นใหม่แล้วหาใหม่ค่ะ เอาเอาป้าหัวเราะค่ะนาโน่ป้าหัวเราะเร็ว อ่ะนาโน่ไม่หัวเราะ
แม่แม่คะไม่ไปถูกกับแม่ผิด
อ้าวยูมินเปิดอีกแล้วหาไม่เจอยูมินก็เปิด
เดี๋ยวมาว่า
หาไม่เจอยูมินก็เปิดอ้าวยูมินปิดอีกดิ
ไม่หนูไม่หนู ทีนี้อยู่เวลาปลาตาและตาตาต้องอยู่นิ่งๆและ
อ่ะปลาตายต้องอยู่นิ่งๆยูมินเปลี่ยนใหม่
เรื่องเปลี่ยนและ
คือหาไม่เจอก็เลยเปลี่ยนใหม่นะเอาปลาไปเอานวาหมุนใหม่ค่ะ
เป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะปลาตาย
เอาปลาตายนะคะอยู่เฉยๆนะคะ
ตรงไหนล่ะ
ใครกระดุกกระดิกคนนั้นแพ้นะคะ ปลาตายนะคะ
ยูมิจับ
เจอนวาแล้
ก็หนูอยู่นิ่งๆไง
ว อ๋อโอเค อ่ะนาโน่ไม่อยู่นิ่งนาโน่ผิดกฎ <laughs> น้องน้องบอกให้เอาปลาตายนาโน่ต้องอยู่นิ่งๆอ่ะตานวาค่ะอ่ะมาปิดให้นวาค่ะ
อะไรจับแล้วแล้ว
นวาโดนจับแล้วอ่ะยูมินไปมัดให้นวาค่ะนวาลงมาค่ะ ลงมาเร็ว อ่ะยูมินมามัดให้นวานะคะ
ว่ามัดให้แน่นนะ หนูมัดเองได้ค่ะ ว่าเดิม
ฮ่าลองให้น้องมัดสิจะมัดได้ไหมเอาทำนะว่าเบาๆ เออเอามัดมัดถูกไหมเดี๋ยวจะมาดูนะว่ายูมินจะมัดได้ไหมนะคะ
มัดแน่นๆยูมิน
ไหน เต้นเต้นโอ้ยมัดคอนวาแล้ว
พอเป็ดขึ้นสิ
เอาให้ดึงขึ้นนะคะ อ่าดึงแน่นๆค่ะดึงแน่นๆค่ะเห็นไหมคะ
แล้วมันไม่แน่นนะ
อ่านวาดึงเลยเออ โอเคอ่ะมินจับนวาหมุนนะคะ
ปลาเป็นหรือปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะปลาหัวเราะ
ชนกอง
เพราะว่าจะจับไม่ได้นะ
ปลาหัวเราะเออเอาหัวเราะสิปลาปลาหัวเราะเอาปลาหัวเราะเร็ว ปลาหัวเราะเร็ว เอาหัวเราะสิ เอาปลาหัวเราะ นวาจะหาได้ไหม หาได้ไหมหาได้ไหมหาได้ไหม หาได้ไหมเร็วเร็วนวาเร็ว นวา นะออกไปข้างนอกกันหมดแล้ว จับเลยนวา เอาหัวเราะดิหัวเราะ โอ้ยปลาไม่หัวเราะอ่ะ เอาเลยจะจับได้ไหมถ้าจับได้ก็สรุปว่านวาจะชนะแล้วนะคะ นวาจะชนะแล้วนะคะเต้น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  ตึง โนโน่แอบแล้ว โนโน่แอบแล้วนะคะดูสินวาจะหาเจอไหม
โอ้ยดูดูก็ไม่เห็น
เอ๊นวาจับยูมินได้อีกแล้วแต่ว่า แต่ว่า เรามาดูกันนะคะว่าใครอยู่ในนี้
เพราะว่าเราจับไปแล้ว
ตาตา มาทำอะไรอยู่ในนี้คะแอบเหรอ
น้องๆทายดูนะคะว่าจะมีใครเห็นนาโน่อยู่ในนี้ไหม